เรานำ full moon ขนาด 10.5 นิ้วใบนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นใบที่ใหญ่ที่สุดในรอบนี้ รอบนี้เรานำเข้ามา 5 ใบนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทยอยนำมา test ให้แต่ละใบว่ามีเสียงเป็นอย่างไร แล้วก็เดี๋ยวจะมาบนสายน้ำให้ด้วยนะคะสำหรับใบนี้เลยนะคะ ใบนี้เนี่ยมีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่าเป็นใบที่มีน้ำหนักอยู่ที่ 2,370 แล้วก็หนักสุดเลยในรอบนี้นะคะ ขอบขันเนี่ยเราคัดทุกใบเลย เราให้ทางแกลเลอรี่เนี่ยบอกเลยว่าอยากได้ขันที่มีขอบหนาๆนะคะ เพราะว่าถ้ามีมวลโลหะธาตุถ้าขันมีความหนานะคะ ก็จะมีพลังงานในเรื่องของเสียงที่มีดังกังวาน เสียงจะก้องทุ้มนะคะ เสียงทุ้มจะทำให้เราเข้าถึงเรื่องของ meditation ในเรื่องของการทำสมาธิได้ดีนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาลอง test ใบนี้กันนะคะ ว่าเสียงเป็นอย่างไรนะคะ โอ้โห <laughs> เสียงทุ้มมาก คือยิ่งมีน้ำหนักมวลโลหะธาตุมากเท่าไหร่นะคะ ก็เรียกว่าพลังงานคลื่นเสียงก็จะมีความก้องกังวานและที่สำคัญก็คือยาวนาน นานจนแบบว่า เรียกว่าเป็นคลื่นพลังงานที่แบบว่าส่งผ่านกระแสเสียงทำให้เราได้สัมผัสถึงแรงกระเพื่อมที่บนฝ่ามือเลยค่ะ นี่เสียงนี่คือโอเคมากๆ โอ้โห ด้วยขนาดที่ 2,370 หรือว่าเรียกว่า 2 กิโลครึ่ง เกือบ 2 กิโลครึ่ง ก็แนะนำว่าวางก็ดีนะคะ หนักหนักเลยค่ะ เสียงดีมากเลยนะคะ ขอบขันใบนี้หนาอยู่ที่ 9.8 เรียกว่าเกือบ 10 มิลนะคะ เราเอาค่าเฉลี่ยโดยรวมนะคะ จริงๆมีบางส่วนที่อยู่ที่ 10 มิลอยู่นะคะ เสียงเรียกว่ากังวานยาวนานมากนะคะสำหรับใบไซส์นี้ใหญ่ใบใหญ่นะคะ และเดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำนะคะ เราจะมาร่วมเล่นกับสายน้ำดูว่าถ้าเราบนขันร่วมกับสายน้ำจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปเตรียมน้ำกันก่อนนะคะนี่เราก็เติมน้ำลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำก็เติมในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ก็เรียกว่าให้เกินครึ่งหนึ่งนะคะ ก็คือเป็น 2 ใน 3 เดี๋ยวเราจะมาเทสกันก่อนว่าเป็นอย่างไรนะคะนี่โอ้กระเพื่อม สายน้ำกระเพื่อมมากนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนไม้นะคะ อันนี้เป็นไม้ที่เรามอบไปนะคะ และอีกไม้อันนึงนะคะ เป็น drumstick นะคะ จะเป็นแบบยาวเหมือนเป็นไม้ตีฆ้องนะคะ ก็จะมอบไปให้ด้วย โอ้ เยี่ยมเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาวนสายน้ำกัน โอเคนะคะสำหรับใบนี้ 10.5 นิ้วนะคะ โอเค ก่อนที่เราจะมาวนเราจะใส่มวลเหล่าบุพชาติลงไปนะคะ รอบนี้เราจะได้บุพชาตินานาพันธุ์ที่ออกมาสีสันสวยงามมากๆเลยนะคะ เรียกว่า colorful colorful เลย <laughs> สวยนะคะ เอาใส่ให้เต็มเลยค่ะ โอเค เอาละค่ะ มาเลย เดี๋ยวเราจะมาลองวนน้ำนะคะ บนขันนะคะ กับสายน้ำว่าเป็นอย่างไร ว้าว กระเพื่อม โอ้โห ไวมากนะคะ นี่แหละเรียกว่าเป็นสุนทรียะแห่งการขับขานบรรเลงร่วมกับสายน้ำ น้ำที่กระเซ็นผ่านกายสังขารทำให้เราเข้าถึงความสงบ ความสงบทำให้เราผ่อนคลายนะคะ ก็ทำให้เราสบายกายสบายใจนะคะ สายน้ำเนี่ยจะเย็นชุ่มฉ่ำมากๆเลยนะคะ มันก็จะเป็นความเพลิดเพลินอย่างหนึ่งนะคะ ในทางกรรมฐานเราจะเรียกว่าเป็นคณิกะสมาธิ เรียกว่าเป็นสมาธิแรกเริ่มในการฝึกระดับเบื้องต้นทำให้เราเกิดความเพลิดเพลินนะคะ มันก็จะทำให้เราผ่อนคลาย นี่เลย นี่เป็นไงบ้างสำหรับใบนี้นะคะ ก็เป็นใบที่เพิ่งนำมาเทสเป็นใบเดี่ยวครั้งแรกนะคะ นี่ก็ 10 นิ้วนะคะ 10.5 นิ้วนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามกันนะคะ ท่านที่สนใจก็เดี๋ยวจะแจ้งราคาไปให้นะคะ ขอบคุณค่ะ นี่มีเปื้อนด้วย